การที่บุ๋มบิ๋ม จะไปเล่นลีกญี่ปุ่นในเดือนมกราคมเนี่ยก็ที่จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เกิดจากการบาดเจ็บอย่างเดียวนะครับ ความจริงบุ๋มบิ๋มเขาได้แสดงเจตจำนง แล้วก็ได้ทำสัญญาบอกกับทางต้นสังกัดเขาไว้แล้วนะครับ ว่าเขาขอไปเล่นลีก ในช่วงของหลังจากซีเกมคือในช่วงประมาณเดือน มกราคมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะในสภาพร่างกายบุ๋มบิ๋มในขณะนี้หลังจากตากตำกับ VNL มาชิงแชมป์โลกมา แล้วก็รวมทั้งการแข่งขันไอ้ซีวีลีกด้วยเนี่ยนะครับ ก็เขาก็ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงมีเวลาที่เขาจะได้พักผ่อน แล้วก็จะได้ทำให้ร่างกายเขากลับมาสมบูรณ์เต็มที่ในช่วงซีเกม แล้วก็ไปต่อในลีกของที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ ตัวของบุ๋มบิ๋มเอง แล้วก็ตัวของแล้วก็รวมทั้งภาพรวมของทีมชาติไทยเราด้วยครับ
และคราวนี้ครับเราวางแผนที่จะได้ผู้เล่น full team กลับมาในรอบเนี่ยประมาณ
ก็น่าจะก่อนซีเกมประมาณ2สัปดาห์ครับ2สัปดาห์ ก็ส่วนใหญ่เราก็ได้ทำความเข้าใจกับนักกีฬานะครับ ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทางทำในสัญญาเราก็ระบุไว้ชัดเจนกับสโมสรทุกสโมสรที่เป็นรับนักกีฬาหลักเราไปนะครับ แต่ก็อาจจะมีบางสโมสรที่อาจจะ ส่งนักกีฬากลับมาไม่ครบ2สัปดาห์บ้างนะครับ อาจจะมีบ้าง แต่ว่าเราก็พยายามที่จะให้กลับมาให้ได้ภายในก่อนสักอย่างน้อยก็ ต้อง1สัปดาห์นะครับ แต่ในหลักการเราขอเป็น2สัปดาห์ครับ
ครับคราวนี้เรื่องของสนามบ้างครับหลายสมาคมอาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของสนามแต่ว่าของสมาคมวอลเลย์บอลเนี่ยทางชายหาดแล้วก็ในร่มเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับสนามแข่งขันก็ยืนยันสุดท้ายชัดเจนก็คือ indoor เนี่ยที่ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ แข่งที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับสำหรับ วอลเลย์บอลในร่มนะครับ ส่วนชายหาดเดิมจะแข่งที่ indoor ก็กลับไปแข่งที่พัทยา ซึ่งก็ดีครับเพราะว่าแข่งที่ชายหาดเลยก็เป็นความสะดวกแล้วก็ตรงกับวัฒนธรรมของกีฬาวอลเลย์บอลคือไปชายหาดเราไปเล่นที่พัทยาครับ
นะครับอีกเรื่องนึงครับเรา ทางฝ่ายสิทธิประโยชน์เนี่ยเขาจะเก็บค่าตั๋วของวอลเลย์บอลไหมครับ
ยังไม่ได้คุยกัน แต่คิดว่าน่าจะเป็นสิทธิประโยชน์ของทางฝ่ายจัดการแข่งขันนะน่าจะเป็นทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ เพราะเราก็จะรับผิดชอบทางเทคนิค นะครับ ดูแลเรื่องทางเทคนิค การจัดการให้เรียบร้อย ประสานงานกันให้เรียบร้อย จัดการบุคลากรเข้าไปหนุนเสริมในเรื่องของ สนามเรื่องของ ทางด้านเทคนิคต่างๆนะครับ แล้วก็รวมทั้ง ดูแลในเรื่องของคณะกรรมการควบคุมการแข่งขันนะฮะจัดการในเรื่องของการทางเรื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆพวกนี้ ส่วนในเรื่องของสิทธิประโยชน์เรื่องของการดูภาพรวม ใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของการกีฬาแห่งประเทศไทยรับผิดชอบ